ดูดิแตกแล้ว ฉันยังไม่ได้แกะเลยเธอแตกแล้ว เฮ้ย ดูสภาพกล่องดิ ใครเห็นก็ว่าไม่รอด โหหนังเหนียว ฉีกไม่เข้า โอ้ย ชวิง จะเรียกว่า อะไรดี สภาพกล่อง หลวงเจ้ สภาพกล่องที่เจ้าของร้านพึงจะได้ก็เป็นแบบนี้แหละ เอากล่องสวยๆไว้ให้ลูกค้า เราก็จะได้แต่กล่องสภาพแบบนี้ อืม ดูดิแตกแล้ว ฉันยังไม่ได้แกะเลยเธอแตกแล้ว ข้างในจะเป็นยังไงบ้าง ข้างในน่าจะน่าสงสารว่ะ โอ้โห อือหือ โอ้โห จบค่ะ เนี่ยแหละชีวิตเจ้าของร้านกล่องสุ่ม เฮ้อ อืม สุดยอด ฟันแทงไม่เข้าอยู่แล้ว นี่ดึงออกมาแบบ ตัว ตัวถือดอกบัว อ้าว ตัวแรกก็มันนี่มันนี่ปะเนี่ย ใช่ มันนี่มันนี่ ดอกบัวยังถือดีไหม ฟิง โอ้โห สุดยอดว่ะ ของเขาแน่มากอะ ดูสภาพกล่องดิ ใครเห็นก็ว่าไม่รอดอะ แต่โทษทีนะเป็นหลวงเจ้ว่ะ สบายหนูไม่คณา ดูไม่สะกิดผิวเลย ถือเงินมาด้วย เอาบุบบุบก่อน อันนี้ก็ไม่บุบเท่าไหร่นะ น่าจะแค่สุ่มเดียวที่โดน แต่ไม่เป็นไรอยู่แหละ ยังไม่ดูนะ ยังไม่ดู เพราะว่าอยากได้ secret เพื่อจะมีหวัง อืม ปางนั่งขี้ ปางขับถ่ายดี เหมาะสมอยู่เพราะว่าช่วงนี้ท้องผูก เอาไปตั้ง หน้าห้องน้ำ ไปกันต่อ หลวงที่สาม อันนี้เราจะไม่ดูการ์ด
Okay.
ฉีกเลยค่ะ คุณไม่มีอะไรชมพูมาเลย อุ๊ ปางน้องเล่นโทรศัพท์ คือยังไง ปางอะไร
Huh?
อืม ของแท้ตามชื่อค่ะ พระนอนชิว ปางชิว สงสัยไม่มี ปางมาร์กหน้า โห หนังเหนียว ฉีกไม่เข้า ของแท้อะของแท้ อุ้ย ปางอีท ปาง enjoy eating eat whatever you อ้าว กินให้เรียบ จีบไม่ได้ อุ้ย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 หมุนได้ ตกใจนึกว่าหัก อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ alright okay is okay ปังยังไงก็ได้ ชมพูไหม จะชมพูไหม โห ปังเหนียวจริง <laughs> ฉีกไม่ออก โอ้ย ปังทำงานตลอดชาติตลอดไป เฮ้ย มีดอกบัวด้วยอ่ะเนี่ย นี่มีดอกบัวด้วย
มีซีเคร็ตสองตัว
แปลกๆ ก็ประมาณว่าทำงานตลอดไปอยู่ดีหรือเปล่า
ปางเลี้ยงแมวกับปางแต่งหน้า
secret อะเหรอ ปังเลี้ยงแมว แต่เราเลี้ยงหมาไง เราก็เลยไม่ได้ secret ปะ นี่นะทุกคน secret คืออันนี้ กับอันนี้ ซึ่งอยู่แล้วเราเปิดอะมันต้องได้แต่ตัว พื้นฐานอยู่แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครบ ไม่มี secret จ้า อยากได้หลวงเจ๊แต่งหน้าเนี่ย ปางมาร์กหน้าเนี่ย อยากหน้าใสๆป่ะ อาลังสัม พระพุทโธ พุทธะ จบไปอีกหนึ่งโค ไปหาตำกันนะทุกคน ราคานี้น่ารักอยู่ ที่ร้านเราขาย สี่ร้อย สุ่มละสี่ร้อย ยกบล็อกได้ ชิวๆ ซื้อฝากได้ ตั้งโต๊ะทำงานได้ โคตรเท่อะ ไปแล้วไปแล้ว บุย